ท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนผมหรือไม่ล่ะครับ ว่าแผ่นดินไทยในยามนี้กำลังถูกบีบจากทุกทิศทางอย่างมีนัยยะที่สำคัญ ข่าวการปะทะกันตามแนวชายแดนที่ลุกลามบานปลาย จรวดที่พรากชีวิตพลเรือนผู้บริสุทธิ์ กับทุ่นระเบิดที่หวังจะปลิดชีพทหารหาญของเรา ซึ่งทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ความขัดแย้ง แต่มันคือการรุกรานที่ถูกออกแบบมาอย่างแยบยล มันคือภาพซ้อนทับของวิกฤตการณ์ ร.ศ. 112 ที่เราเคยถูกมหาอำนาจยุโรปบีบคั้นเพื่อหวังจะยึดดินแดน แต่ในวันนี้ผู้เล่นได้เปลี่ยนหน้าไป แต่เป้าหมายก็ยังคงเดิม นั่นคือทรัพยากรของเรานั่นเอง และในครั้งนี้ตัวแสดงที่ถูกส่งมา มันอยู่ใกล้แค่รั้วบ้านของเรานี่เองแหละครับ เพื่อนบ้านหรือหมากในเกมของมหาอำนาจกันแน่ ซึ่งเรื่องราวที่ปรากฏต่อสาธารณะนั้น มันคือความขัดแย้งกับกัมพูชา แต่ในฐานะคนไทยนะครับ เราจะต้องมองทะลุหน้าฉากไปจนถึงผู้ชักใยเลยทีเดียวครับ ซึ่งข้อมูลเชิงลึกที่น่าขนลุก ที่ผมพยายามนำมาสนับสนุนข้อสันนิษฐานกับเรื่องนี้ ว่าการที่เขมรกล้าแหกทุกกติกาของการทำสงครามสมัยใหม่ ซึ่งมันไม่ใช่การกระทำโดยพลการของประเทศที่ด้อยกว่าเราในแทบทุกมิติทางทหารนะครับ ก็อย่างที่เขมรใช้จรวดโจมตีพลเรือนไทย นี่คือการก่ออาชญากรรมสงครามอย่างชัดเจนครับ ซึ่งมันก็มีเป้าหมายก็คือการยั่วยุให้ไทยตอบโต้อย่างรุนแรงและไร้ทิศทาง ก็เพื่อสร้างภาพผู้รุกรานให้ไทยเราบนเวทีโลกครับ แต่มันก็ผิดแผน เพราะไทยเรามีหลักการรบที่ชัดเจน โดยที่ทหารไทยของเราไม่โจมตีพลเรือนเขมรผู้บริสุทธิ์ และทหารของเราก็ถล่มแต่ฐานทหารเพื่อกำจัดภัยคุกคามเท่านั้น จนทหารเขมรจะต้องสังเวยร่างไป 6,000 ถึง 8,000 ร่างเลยทีเดียวครับ และการกลับมาของทุ่นระเบิดสังหารบุคคล นี่มันคือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างจงใจ และที่น่าเจ็บปวดไปกว่านั้นก็คือ ญี่ปุ่นในฐานะประธานอนุสัญญากลับนิ่งเฉย UN ที่ควรจะเป็นนกลไกสันติภาพโลกก็ทำได้เพียงแสดงความกังวล และก็มากดดันไทยให้เจรจายุติศึก ซึ่งมันก็คือการมัดมือของเราไม่ให้ปกป้องแผ่นดินตัวเองใช่หรือไม่ ซึ่งคำถามก็คือเขมรเอาความกล้าและทรัพยากรมาจากไหน ซึ่งจากการวิเคราะห์จากกระแสการเมืองโลก มันคือการสุมหัวกันอย่างน่าสะพรึงกลัวครับ ซึ่งสถานการณ์นี้เป็นเพียงสถานการณ์จำลองนะครับ การเคลื่อนไหวของมาเลเซียที่สอดรับกัน และเงามืดของมหาอำนาจอย่างสหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์ที่สหรัฐต้องการปิดดีลใหม่ๆ เพื่อผลประโยชน์ของอเมริกา โดยไม่สนว่าหญ้าแพรกอย่างเราจะแหลกลานเพียงใด และเป้าหมายที่แท้จริงก็คือ การปล้นทรัพยากร โดยให้เขมรเป็นหน่วยกล้าตายที่มาเปิดแนวรบ และก็มาสร้างความวุ่นวายเพื่อบีบให้ไทยต้องยอมจำนนต่อข้อเรียกร้องบางอย่างที่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ไพ่บนโต๊ะเมื่อไผ่ไม่ลู่ลม แต่ตั้งลำสู้ ท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำรัฐบาลไทยภายใต้การนำของนายกอนุทินก็ไม่ได้ยอมหรือโอนอ่อน แต่เลือกเดินเกมที่สุขุมและเจ็บลึกยิ่งกว่าครับ นี่คือการพลิกตำราการทูตแบบไผ่ลู่ลม มาเป็นการทูตแบบไผ่ติดอาวุธแทนครับ คือยังคงความอ่อนนอก แต่แข็งแกร่งด้วยยุทธศาสตร์ที่เฉียบคม และก็ได้เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนตามมาก็คือ ข้อที่ 1 U-Turn คืนเดียวที่วอชิงตัน สิ่งที่ยืนยันว่ารัฐบาลไทยทำถูกทางแล้วนั้น มันคือการกลับลำของสหรัฐในคืนเดียวครับ ซึ่งการที่มหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกยอมเปลี่ยนท่าทีนั้น มันไม่ใช่เพราะเขากลัวเรา แต่เพราะเขากลัวสิ่งที่เราจะทำต่างหากล่ะครับ ข้อที่ 2 เกมสวนกลับทางการค้า ซึ่งในขณะที่ทรัมป์ใช้ภาษีเป็นอาวุธ รัฐมนตรีพาณิชย์ของเราก็ไม่ธรรมดานะครับ การปิดดีลกับรัสเซีย อินเดีย และแคนาดาในทันทีนั้น มันคือการกระจายความเสี่ยง และตบหน้าวอชิงตันแบบไกลๆว่า คุณไม่ใช่โลกทั้งใบ ไทยพร้อมจะค้าขายกับทุกคนที่ไม่ใช่พวกที่เข้ามาแทรกแซงเราครับ ประกอบกับการที่เราคือจุดศูนย์กลางโลจิสติกของเอเชีย นี่มันคือทำเลทองเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดแข็งที่ใครมองข้ามไม่ได้ และการบีบให้ไทยตายนั้น มันก็เท่ากับตัดเส้นเลือดใหญ่ของตัวเองในภูมิภาคแห่งนี้นั่นเอง ข้อที่ 3 ก็คือไพ่ตายมังกร และนี่ก็คือจุดที่สำคัญที่สุดครับ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนของในหลวงรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระราชินีของไทย ซึ่งในภาษาทางการทูตแล้ว นี่ไม่ใช่การเยือนธรรมดา แต่มันคือสารที่ทรงพลังที่สุดที่สยามประเทศจะส่งถึงโลกได้ การที่ประมุขแห่งรัฐเสด็จเยือนมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่ง ในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังถูกบีบจากอีกขั้วอำนาจหนึ่ง มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทยไม่ได้เลือกข้าง แต่ไทยมีทางเลือกครับ และจีนเองซึ่งกำลังขัดแย้งกับสหรัฐอเมริกาในทุกมิติ ก็ย่อมที่จะยินดีที่จะโอบอุ้มพันธมิตรเก่าแก่ในภูมิภาคแห่งนี้ การที่เข้ามาช่วยเหลือทางการทูตจากปักกิ่ง มันคือการคานอำนาจที่ทำให้วอชิงตันต้องคิดใหม่ และนี่ก็คือที่มาของ U-Turn ในคืนเดียวนั่นเองแหละครับ ตาสว่างเรื่อง F16 เกมฝันค้างที่เขมรต้องร้องไห้ ที่นี้นะครับมาถึงเรื่องที่ทำให้คนไทยเป็นจำนวนมากต้องกังวล และมันก็เป็นข่าวลือที่เขมรจงใจที่จะปล่อยออกมาเพื่อข่มขวัญเราครับ นั่นก็คือเขมรได้ปล่อยข่าวว่าการที่สหรัฐห้ามไทยใช้ F16 ถล่มเขมร นี่คือสงครามจิตวิทยาขั้นสุดยอด มันถูกออกแบบมาให้เรารู้สึกว่าเราเป็นทาสทางทหารที่เราซื้ออาวุธเข้ามาแต่ไม่มีสิทธิ์ใช้ปกป้องแผ่นดินตัวเอง ประมาณนั้นเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งข่าวในตรงนี้มันคือข่าวลือที่เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงครับ มันคือฝันค้างของฮุนเซน หรือใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังที่คิดตื้นๆว่าจะยืมมือพ่อมาตบพี่ แต่พวกเขาไม่เข้าใจพ่อของตัวเองเลย หากว่าสหรัฐกล้าทำตามที่เขมรเรียกร้องจริง ซึ่งเขาก็ไม่ทำแน่ๆ มันก็ไม่ใช่ผลเสีย แต่มันคือการดับลมหายใจตัวเองทางยุทธศาสตร์โลกของอเมริกาเลยทีเดียวครับ ก็ด้วย 3 เหตุผลหลักดังนี้ คือข้อที่ 1 มันคือการทุบหม้อข้าวอุตสาหกรรมอาวุธตัวเอง นี่คือข้อที่ร้ายแรงที่สุด ถ้าสหรัฐห้ามไทยใช้ F16 ปกป้องอธิปไตย มันก็เท่ากับว่าสหรัฐกำลังตะโกนบอกชาวโลกว่า อาวุธ Made in USA ทุกชิ้นมีปุ่มปิดที่วอชิงตัน คุณซื้อไปได้ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ใช้ถ้าเราไม่อนุญาต ไม่ว่าบ้านคุณกำลังจะถูกเผาก็ตาม ซึ่งผลกระทบที่ตามมาก็คือโดมิโนครับ ตลาด F-35 จะพัง ประเทศที่กำลังลังเล เช่นยุโรปหรือตะวันออกกลาง ก็จะหันไปหาราฟาลของฝรั่งเศส ยูโรไฟเตอร์ หรือซู 57 ของรัสเซียทันที มีผลกระทบกับความน่าเชื่อถือ มันก็จะกลายเป็นศูนย์ เพราะไม่มีประเทศไหนหรอกนะครับ ที่ยอมจ่ายเงินหลายพันล้านบาท เพื่อที่จะซื้อเครื่องบินกระดาษที่บินได้แต่สู้ไม่ได้ และก็จะทำให้คู่แข่งยิ้ม ซึ่งจีนกับรัสเซียก็จะหยิบยกเอาประเด็นนี้ไปขยี้ทุกเวทีในการค้าขายอาวุธทั่วโลก ซึ่งสหรัฐจะสูญเสียส่วนแบ่งตลาดอาวุธอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ซึ่งสหรัฐไม่มีวันทุบหม้อข้าวตัวเองเพียงเพื่อเอาใจเขมรหรอกนะครับ นี่คือความจริงอีกข้อหนึ่ง ส่วนข้อที่ 2 ค่าห่านทองคำก็คือรายได้จากการขายอาวุธนั่นเอง อเมริกาไม่ได้รวยแค่ค่าเครื่องบินนะครับ แต่เขารวยมาจากค่าซ่อมบำรุง อะไหล่ การอัปเกรดระบบ และการฝึกครับ ซึ่งตลอดอายุการใช้งาน 30-40 ปี นี่คือห่านที่ไข่เป็นทองคำเลยทีเดียว ซึ่งตลอดอายุการใช้งานของ F16 1 ฝูงบิน ซึ่งมีรายได้นับพันล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว ที่ไหลเข้าบริษัทล็อกฮีดมาตินและเครือข่าย และถ้าสหรัฐห้ามไทย ไทยก็หยุดซื้ออะไหล่ หยุดอัปเกรด และหยุดโครงการจัดหาเครื่องบินใหม่ทั้งหมด ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ไทยนะครับ พันธมิตรทั่วโลกก็จะตื่น เช่นสิงคโปร์ ไต้หวัน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อิสราเอล ก็จะตั้งคำถามในทันที ว่าถ้าวันหนึ่งเรามีเรื่องกับเพื่อนบ้าน แล้วอเมริกาไม่ชอบ เราจะกลายเป็นเสือที่ไร้เขี้ยว เป็นพญาเหยี่ยวที่ไร้พิษสงที่ไม่สามารถตอบโต้ป้องกันตัวเองได้ใช่หรือไม่ นี่คือการดับลมหายใจตัวเองทางธุรกิจ ที่ไม่มี CEO คนไหนในอเมริกายอมแน่นอนครับ และข้อที่ 3 ก็คือ แพ้เกมยุทธศาสตร์ และมันก็คือการผลักไทยเข้าสู่อ้อมอกจีนในทันที นี่คือสิ่งที่โง่เขลาที่สุด และก็เป็นเหตุผลที่สหรัฐไม่มีวันทำ ถ้าอเมริกาห้ามไทยใช้ F-16 แล้วยังไงต่อล่ะครับ นั่นก็คือว่าไทยก็ยังมีกริเพนเรายังมีเครื่องบินสมรรถนะสูงจากสวีเดน ที่สวีเดนเองก็ไม่เคยยุ่งเรื่องภายในของเราเลย ไว้ปกป้องน่านฟ้าอยู่ดี และไทยก็มีทางเลือก รัฐบาลไทยจะถูกบีบด้วยความชอบธรรม ให้หันไปซื้อยูโรไฟเตอร์ ราฟาล หรือแม้กระทั่ง J-14 J-20 จากจีน หรือแม้กระทั่งซู 35 จากรัสเซียในทันทีเช่นกันครับ ซึ่งภาพที่จะเกิดขึ้นก็คือ สหรัฐจะถูกมองว่าเป็นนายจอมบงการที่ควบคุมลูกค้าไม่ให้ปกป้องตัวเอง ในขณะที่จีนและรัสเซียก็จะกลายเป็นเพื่อนแท้ที่ขายอาวุธให้เราเพื่อปกป้องชาติจริงๆ แทนอเมริกานั่นเองแหละครับ นี่คือการดับลมหายใจตัวเองของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกทั้งหมดของอเมริกา การผลักดันพันธมิตรหลักนอกนาโตอย่างไทยแลนด์ ประเทศที่เป็นศูนย์กลางอาเซียนให้ออกไปซบอกจีนนั้น มันคือความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ที่ทรัมป์หรือประธานาธิบดีสหรัฐคนไหนไม่กล้าเสี่ยงครับ ตาสว่างนี่คือแผ่นดินของเรา ซึ่งวิกฤตการณ์รศ112เวอร์ชั่นใหม่นี้มันซับซ้อนกว่าเดิมนะครับ มันคือสงครามลูกผสมหรือ hybrid warfare ที่ใช้ทั้งการทหาร เศรษฐกิจ และข่าวลวงเพื่อบั่นทอนเรา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เราตาสว่างมากขึ้นกว่าเดิมครับ นั่นก็คือข้อที่ 1 ข่าวลือเรื่อง F-16 ซึ่งมันไม่ใช่โซ่ตรวน แต่มันคือโซ่ที่ผูกอเมริกาไว้เอง และสหรัฐก็ติดกับดักระบบทุนนิยมและยุทธศาสตร์โลกของตัวเอง ซึ่งพวกเขาห้ามเราไม่ได้ครับ ข้อที่ 2 การที่ศัตรูต้องใช้แผนลวงขนาดนี้นั้น นั่นก็แปลว่าพวกเขากลัว ซึ่งพวกเขากลัวการตอบโต้ที่แท้จริงของเราครับ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือ การเสด็จเยือนจีนของในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็คือการเดินหมากทางการทูตที่ลึกซึ้งที่สุด มันคือร่มคุ้มภัยทางยุทธศาสตร์ที่ทำให้ศัตรูต้องชะงักเลยทีเดียว และข้อที่ 4 ก็คือ การที่รัฐบาลนายอนุทิน ปกป้องศักดิ์ศรีควบคู่ไปกับการปิดดีลการค้าใหม่ๆ มันคือการสู้ในสงครามเศรษฐกิจที่งดงามครับ แผ่นดินนี้เป็นของเรา ชาติของเราถูกท้าทาย แต่เราก็ไม่ได้ไร้หนทางสู้ ครั้งนี้เราไม่ได้สู้แบบโดดเดี่ยวเหมือนรศ112 แต่เราสู้ในฐานะผู้เล่นที่เข้าใจเกม และพร้อมที่จะพลิกเกมครับ และผมก็หวังว่าการเรียบเรียงและวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกนี้ ก็จะทำให้ท่านผู้ชมและคนไทยได้ฉุกคิด และมองเห็นภาพที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ใจดี อยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้ช่อง Lao_Hai Fang เพื่อเป็นทุนในการทำคลิปต่อไปได้ ก็สามารถทำได้โดยผ่านปุ่ม Super Chat หรือสมัครเป็นสมาชิก หรือถ้าไม่สะดวกทั้ง2วิธีนั้น ก็สามารถสนับสนุน Lao_Hai Fang ผ่านหน้าบัญชีธนาคารและ QR Code ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอในตอนนี้ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ